กูไอยเรศ ยินดีที่ได้รู้จัก เลียวของมึงอะ อายุยี่สิบเก้า แต่อยู่ต่างประเทศ
กูชอบมึง
ทุกคนเขาก็ชอบกูหมดอะ ก็กูหล่อขนาดเนี้ย
ก็ยังไม่ชิน กับการที่ต้องรักใคร แบบนี้
มึงเจอปัญหาอะไรอ่ะ ให้กูเจอเรียวยังได้เลย
รักเธอแค่ไหน
นะ
ก็ไม่กล้าพูดไปรักเธอเท่า
เพราะกูมันไม่พิเศษไง
ไร
กูถึงต้องเลิกหลอกตัวเองได้แล้ว
ก็จะอธิบายแล้วเวลาก็น้อยลง
ว่ากูเป็นใครไอเลียวไม่ได้เลย
จูมาเปิดประตูให้พี่หน่อย จู